วันนี้เพื่อนบ้านบนล่างนิดหน่อยเจ้าโอ้โห ของก็ขายดีเลขก็มาโอ้มาทุกทิศทุกทางบุญหนุนนำจ้ะพี่แมวบุญหนุนนำเจ้าหมัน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 เลยเจ้าสาธุจ้า กราบอนุโมทนาสาธุบุญนะจ๊ะทุกๆคนนะคะ ให้รับบุญไปด้วยกันนะคะให้เราได้ไปด้วยกันนะคะ ขอความสุขความสบายใจขอโชคลาภจงหลั่งไหลให้กับทุกท่านทุกคนเถิดเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ <laughs> เอาให้เต็มที่เลยนะจ๊ะกอบโกยให้เต็มที่ให้มีความสุขมากๆนะคะ
โอ้โห พี่ปุ๋ยครับ
โอ้โห
10 บาทครับ
10 บาทก็เสียวได้ครับพี่ปุ๋ยยินดีด้วยค่ะฟาดไปค่ะเกือบ 6,000 นะคะก็ครึ่งหมื่นแล้วนะเนี่ย สุดยอดเลย10 บาท ยินดีด้วยนะจ๊ะ เฮงกว่าย่อมดีกว่านะจ๊ะเพิ่งมาฝากไหว้วันพุธไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ใช่เพิ่งฝากไหว้วันพุธตายายให้โชคเรียบร้อย
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะปลื้ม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 นะคะปลื้มกับทุกๆคนเลยสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ อยากที่จะร่วมบุญข้าวสารหรือใครอยากจะร่วมนะคะกองบุญ ต่อยอดบุญนะคะในกองบุญ199หรือเข็มกลัด แถม
เข็มกลัดรุ่นใหม่มาแล้วนะจ๊ะสวยมา
เข็มกลัดรุ่นใหม่สวยมาก
ก
สำหรับใครที่กำลังรอรุ่นใหม่นะคะรุ่นใหม่คือรุ่น
มั่งมีสีสุขตลอดกาล
โอ้โห มั่งมีสีสุขตลอดกาลพี่ประคองก็ฝากเมื่อเช้านี้โอ้โห รับทรัพย์รับโชคกันรัวมากเลยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ฝากปุ๊บรับทรัพย์ปั๊บนะคะขอให้ได้แบบนี้ทุกวัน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 ทุกคนเลย ปื้มปื้มปื้มนะคะ เข็มกัดมาแล้วนะคะเข็มกัดมาแล้ว สวยมากนะคะกองบุญ259นะคะสำหรับใครที่มาร่วมบุญนะคะตามกองบุญตามกำลังศรัทธาหรือตาม ที่รับของขวัญนะคะทุกๆกองบุญก็จะได้รับของขวัญนะคะแจ้งตามรายละเอียดนะคะสวยมากเลยค่ะพี่ส้มซ่า โอ้โหปลื้มมากเลย ปลื้มมากเลยนะคะชัดเจนนะคะสดใสสวยงามมากรุ่นหลวงปู่ทองคำแล้วก็เป็นรุ่นมั่งมีสีสุขตลอดกาลนะคะ ใครว่างฝากเคาะหน้าผากให้ด้วยนะคะทุกคนวันนี้เหม่งมากเลยนะคะวันนี้เอาหน้าผาก100 ล้านมาให้ทุกคนได้เคาะรัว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  <laughs> <laughs> พี่แมวงามขนาดเลยเจ้างามงามงามขนาดเลยตัวแต่ยิ่งงามกว่า ตัวแต่ยิ่งงามกว่า งามกว่าในรูปแหม สวัสดีจ้าพี่แอสวัสดีจ้าพี่พัชรีสวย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 มากเลยนะคะ คือเข็มกลัดทุกคนสามารถพกไปด้วยแล้วก็สามารถที่จะใส่ไปทำงานเดินทางไปเที่ยวใส่ได้หมดเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการให้เจรจาค้าขายคล่องอยากให้การเงินการงานดีขึ้นติดไปทำงานเลยจ้ะ ใครจะไปดีลกับลูกค้าใครจะไปติดต่องานนะคะจัดไปเลยนะคะ จัดไปเลยนะจ๊ะ สวยงามมากค่ะพี่ลินนะคะ พี่กาหลงบอกว่าพี่ฝากไหว้วันพุธโอนเมื่อวานวันนี้พี่ขายของดีมากไม่พอขายเลยค่ะครู โอ้โห <laughs> น่าจะปลื้มใจมากๆเลยเนาะ สุดยอดเลยเนาะตายายให้โชคนะคะยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณสามสาวเมื่อคืนนะคะยินดีด้วยค่ะ ยินดีที่ได้แบ่งปันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีตลอดไปนะคะ พี่ลินบอกพี่ลินใส่ไปตลอดเลยเพราะว่าพี่ลินคือนักท่องเที่ยวตัวยงเนาะนักทำบุญตัวยงนะคะไปทุกที่
โอ้โห พี่เก๋บอกว่าได้นิดหน่อยค่ะ
<laughs> นิดหน่อยอีกแล้ว
ค่าขนมกินก็อ้วนนะ5,000เนี่ย
<laughs> คุณจันแซวอ่ะถ้าเป็นค่าขนมนี่กินกับอ้วนเด้อถ้าเป็นค่ากาแฟระวังพี่ตาค้าง <laughs>